สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องช่างโต้ง Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการตั้งค่า การรับสัญญาณของทีวีนะครับ นี่เป็นทีวีจอแบนนะครับ LED นะครับ กดเข้าไปที่เมนูนะครับ อันนี้จะมี 2 วิธีนะครับ ผมจะมา แนะนำ2วิธี กดเข้าไปที่เมนูนะครับ ปุ๊บนะครับ ไปที่แอปพลิเคชันนะครับ กดเมนูแล้วก็เลื่อนไปที่แอปพลิเคชัน แล้วกด ลูกศรขวานะครับ ปึ๊บนะครับไปที่แหล่งจ่ายสัญญาณนะครับ แล้วกดตรงกลางนะครับ กดโอเคตรงกลาง ปึ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนหาเลยครับ เลื่อนหาเลย นะครับ เลื่อนหาได้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ HDMI นะครับ HDMI 1 ปึ๊บ
นะคะใน
นะครับ สัญญาณมาแล้วนะครับ
การที่จะสูบน้ำตรงนั้นขึ้นมา
แล้วก็เลื่อนออกไปที่ทีวี
ได้นะคะ
อันนี้ผมจะ exit ออกไปก่อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ปุ่มตรงนี้ นี่ครับ ปุ่ม Source นะครับ Source S O U R C E นะครับ หรือว่าลูกปุ่มลูกศร ขวามือนะครับ จะแตกต่างกับลูกศรในตัว Enter นะครับ แตกต่างกัน นะครับ กดเข้าไปนะครับ กดปุ๊บ ครับแล้วก็เลื่อนหาเลยก็ได้นะครับ เลื่อนหาเลยว่าเรารับสัญญาณ ของช่องไหนนะครับ เลื่อนหาได้ เลื่อนหาได้นะครับ เลื่อนหา เลื่อนซ้ายขวาปกตินะครับ หลังจากกดปุ่มนี้แล้ว นะครับ กดอีกทีปุ๊บ
สูงมากค่ะแล้วมีน้ำไม่อยู่
นี่นะครับ
แล้วน้ำคลองที่ไหลก็คือไหลผ่านค่ะ
ปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับง่ายๆนะครับ
เป็นแต่หลังคาเรือนค่ะซึ่งตรงนี้เราก็มี ปรึกษาท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ในรัฐมนนะคะ
กด exit ออกไปก่อนนะครับ
ก็
เดี๋ยวนะครับ
ก็ลงมาบ้างนะคะให้
โอเค กด exit ออกไปก่อน อีกครั้งนะครับ กดที่เมนูนะครับ ไปที่เมนูแล้วก็เลื่อนมาที่แอปพลิเคชัน เดี๋ยวเมนู เลื่อนมาที่แอปพลิเคชัน ลูกศรขวามือนะครับนะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ เรากดโอเคตรงกลางปึ๊บ เลื่อนหาปึ๊บได้แล้วนะครับ
ด้วย
ส่วนอีกปุ่มหนึ่งนะครับอีกปุ่มหนึ่ง ตรงนี้นะครับนี่ปุ่มนี้ นี่นะครับปุ่มนี้ กดนะครับปึ๊บ กดอีกครั้งปึ๊บนะครับ
ผมก็ได้ เพราะว่า
ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ต่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆช่างทุกท่านหรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปของ
หาดูหมดแล้วนะคะ
ช่องช่างโต้ง Channel นะครับ
แต่ว่า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากสำหรับในการเข้ามารับชมคลิปในแต่ละคลิปของช่องช่างโต้ง Channel นะครับ
ทรัพยากรน้ำบาดาล
ขอบคุณครับ
เสีย